สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัญจนาแคนาดาชาแนลค่ะ Welcome to my channel วันนี้ชวนทุกท่านมาทำเฟรนช์ฟรายค่ะ ง่ายๆ สูตรน้ำมันน้อย และประหยัดเวลาด้วยค่ะ เฟรนช์ฟรายนี้ยังเป็นอาหารทานเล่นได้ด้วยค่ะ แถมน้ำมันที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำมันมะกอก แถมยังมีประโยชน์มากมายทีเดียวเลยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ นี่ก็มาชมสูตรเลยค่ะว่าทำการทำยังไงนะคะ อันดับแรกก็จะมาล้างมันก่อนนะคะ มันฝรั่ง เสร็จแล้วเราก็เอามาปอกเปลือกแบบนี้ละค่ะ กัญจนาก็ขอใช้มีดฝานค่อยๆฝานไปแบบนี้นะคะ มีดปอกเปลือกก็มีค่ะ แต่ว่าไม่ถนัดนะคะ แล้วก็สามารถปอกเปลือกไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นชิ้นพอดีค่ะ ชิ้นเท่าๆกันนะคะ เพื่อเพื่อที่จะได้สุกเท่าๆกันค่ะจากนั้นก็ตักหม้อใส่มันลงไปนะคะ เพื่อจะต้มค่ะ จากนั้นก็จะใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ เราก็จะทำการต้มประมาณสิบนาทีนะคะ พอน้ำเดือด เช็คดูอีกทีหนึ่งให้นิ่มนิดเดียวค่ะ ให้สุกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะยกออกนะคะก็จะใช้ช้อนส้อมค่ะ จิ้มดู จากนั้นก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกนี้ก็จะใส่ประมาณสองช้อนค่ะ นี่ก็ตามด้วยเนยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเนยก็สามารถที่ใส่นิดเดียวก็ได้ค่ะ ต้องใส่เนยด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้หอมๆนะคะ เนยก็ทำมาจากนมค่ะ พอเนยละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่มันฝรั่งที่เราต้มไว้นะคะ นี่เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการปิดฝานะคะ เพื่อให้มันสุกพอดีค่ะ จากนั้นเดือดแล้วนะคะ น้ำมันเดือดพล่านเลยค่ะ นี่ก็มันเริ่มสุกแล้วนะคะ เราไม่ต้องปิดฝาค่ะ เราก็ใช้ไม้คนไปเรื่อยๆนะคะ คอยดูค่ะ นี่ค่ะ พอคนมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะได้สีเท่าที่เห็นนี่เลยค่ะ จากนั้นก็จัดใส่จานทานได้เลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ถ้าอยากให้สีเข้มกว่านี้ก็เอาไว้นานกว่านี้ได้ค่ะ แต่นี้ลูกชายบอกคุณแม่หิวค่ะ นี่ค่ะทดสอบ อืม กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ง่ายและประหยัดเวลาด้วยค่ะ แถมยังหอมเนยด้วยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นุ่ม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เราจะหาคลิปใหม่ๆ และคลิปที่ว่าแปลกๆมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ และสามารถที่หาได้วัตถุดิบก็ตามเมืองไทยค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้กัญจนาแคนาดาชาแนลขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ